ผมเป็นผู้ขโมยปืนกลเป็นหน่วยแรกที่ขึ้นทุ่งช้างจังหวัดน่านเป็นหน่วยที่หนึ่งเลยปะทะกันเรื่อยเรื่อยโอ้โหมันทารุณมากไปอยู่ที่เชียงคำดอยยาวดอยผาหมดนะเวลาขากลับไอ้คนในฐานก็ขึ้นมาด้วย11คนขึ้นฮอมาฮอก็วิ่งมาระหว่างหุบเขาโดนมันยิงสองฝากประตูเลย ลืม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 โอ้โหลูกกระสุนไอ้เหลืองตาแล้วเหลือง ผลที่สุดฮอตกไปตกที่ม่อนเคอกำลังพลโดนหมดเลยทุกคนนักบินร้อยโทคนนักบินมือหนึ่งร้อยเอกร้อยโทถูกยิงสันหลังแต่ไม่ตายนะ11คนโดนหมดเลยช่างเครื่องที่ยิงปืนกลนะก็โดนแขนมีเราคนเดียวที่ไม่โดนเลยตัวนี่แฉะไปได้เลือดเพราะเลือดไอ้คนนั้นอ่ะเต็มหมดกระจายเต็มหอเลยแต่เราก็โอ้มันไม่รู้รอดแต่ไงนั่งหน้าประตูนะ